สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ไปกันที่เปิดโฉมแปดแข้งใหม่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลุยเอเชียนคัพ แปดแข้งเดอะแรบบิทติดโผห้าสิบผู้เล่นทีมชาติไทย ส่งชื่อลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก่อนตัดตัว สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศเรียก แปด นักเตะจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดติดทีมชาติไทย เพื่อเตรียมส่งชื่อลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก หรือ เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ ไชน่า ปี สองพันยี่สิบสาม รอบ qualify ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดย แปด นักเตะของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่มีชื่อลงทะเบียนกับทีมชาติไทย ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ครั้งนี้ประกอบไปด้วยชาววัดวีรชาติ สารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดา เออร์เนสโต ภูมิภา จักรพันธ์ไพสุวรรณ ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และกิติพงศ์ภูแถวเชือก โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะมีการตัดตัวผู้เล่นเพื่อเข้ามารายงานตัวและฝึกซ้อมร่วมกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนลงอุ่นเครื่อง สาม นัด พบกับทีมชาติบาห์เรน แข่งขันแบบปิด ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร ต่อด้วยการอุ่นเครื่องกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดศรีสะเกษ และการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับทีมชาติบาห์เรน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดปทุมธานี ก่อนออกเดินทางไปประเทศอุซเบกิสถาน ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อทำการแข่งขันเอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม สี่ ร่วมกับอุซเบกิสถานเจ้าภาพ มาลดีฟ และศรีลังกาครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ กุนซือทีมชาติเมียนมาเปิดใจหมดเปลือกทำไมถึงเอาชนะเวียดนามไม่ได้ ทำเอาช็อกแฟนบอลเมียนมากันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากกำลังจะนำจ่าฝูงกลุ่ม A อยู่ดีๆ สุดท้ายเจอเจ้าภาพเซอร์ไพรส์ ท้ายเกมแพ้ให้กับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง หลังเกมนะครับ เวลิซาโปปอฟ กุนซือทีมชาติเมียนมา ยู ยี่สิบสาม เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทีมไม่สามารถเอาชนะเวียดนามในเกมนี้ได้ ทีมตนพลาดสองครั้งช่วง สิบ นาทีสุดท้าย โอกาสโจมตีเวียดนามมีน้อยมาก ทางกายภาพเวียดนามดีกว่า วันนี้ผู้เล่นของฉันมีผลงานที่ดี ในเกมทั้งหมดเราทำผิดพลาดเพียงสองครั้งเท่านั้น ฟุตบอลเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์เสมอ แต่เราทำผิดพลาดโดยเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ นาที และเราถูกลงโทษ เราได้ปรับเปลี่ยนแทคติกเพื่อรับมือกับความสามารถในการโจมตีของ ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม อย่างไรก็ตาม เมียนมาไม่ได้มีโอกาสโจมตีมากนัก ทางกายภาพเวียดนามดีกว่า เราพยายามดีที่สุดแล้ว ฉันภูมิใจในตัวผู้เล่นของฉัน ฉันไม่มีอะไรต้องกังวลกับคู่ต่อสู้ ฉันชอบรูปแบบการเล่นของ ยู ยี่สิบสาม อินโดนีเซีย พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เราจะพยายามอย่างเต็มที่ เราต้องชนะเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศ นี่คือประสบการณ์ของผู้เล่นของเรา ผมไม่สนใจทีมอื่นๆ มากนัก แต่ถ้าผมตอบ ผมว่าเวียดนามจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาสามารถชนะทุกนัดจนถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ฉันไม่ประทับใจกับผู้เล่นเวียดนามคนใด ฉันประทับใจกับการเล่นเป็นทีมและรากฐานทางกายภาพที่ดี สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติเวียดนาม จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ภายใต้การนำทัพของชินแตยัง แมตช์ชี้ชะตาเข้ารอบวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ส่วนข่าวต่อมานะครับ แหล่งข่าวเปิดเผยสมุทรปราการรับค่าตัวเจริญศักดิ์พุ่งกระฉูด แหล่งข่าวเผยเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะครับ ฟันค่าตัวจากการขายเท่เจริญศักดิ์วงกรให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดถึง สามสิบห้า ล้านบาท ไว้เป็นทุนในการทำทีมสู้ศึกไทยลีก สอง ฤดูกาลหน้า ถือว่าเป็นมูลค่ามากกว่าที่ บี จี ปทุมนะครับ ซื้อเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญไปแค่ราว สามสิบ ล้านบาทอีกด้วย หลังจากที่สมุทรปราการซิตี้ได้ตกชั้นไปเล่นในศึกไทยลีก สอง ในฤดูกาลหน้า โดยมีการปล่อยนักเตะดังอย่างเท่เจริญศักดิ์วงกรไปร่วมทัพ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยมีรายงานว่าได้ค่าตัวถึง สามสิบห้า ล้านบาท ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย ส่งด่วนกัมพูชา มาโน่ โพกิ้งนะครับ เตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามนัดที่ สาม ศึกฟุตบอลชายซีเกม พบกับทีมชาติกัมพูชา นำทัพโดยแข้งตำนานทีมชาติญี่ปุ่น อย่างเคซุเกะ ฮอนดะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สนามเทียนจวงสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยคาดมาโน่ โพกิ้ง ส่งด่วนกัมพูชา ไปเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ กวินธรรมสัจจนันท์เป็นกัปตันทีม กองหลังนาคินวิเศษชาติ จนทานเข็มดี ชนะพัฒน์บัวพันธ์ อิรฟานดอเลาะ กองกลางวีรเทพป้อมพันธ์ ส่วนวิลเลียมไวเดเชอร์กับชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ว่าใครจะได้ลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนกลางรุกนะครับ เบนจามินเดวิส ซึ่งเกมล่าสุดก็ยิงจุดโทษได้นะครับ และประตูอื่นๆที่ผมยังไม่ได้ดูไฮไลท์นะครับ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ส่วนกองหน้านะครับ แพทริก กุสตัฟสัน